ยภาพการเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมครับ
เดี๋ยว ดูตรงนี้นะครับ
ICT นะครับ
นะครับ
ทั้งสองทั้งสอง
ครับ
ทั้งมต้นและก็มปลาย
ครับ
ครับรู้สึกว่ามันจะ ในความเข้าใจของผมอาจจะมองว่ามันน้อยเกินไปแต่ว่าในยุคของโลกปัจจุบัน ICT น่าจะ มีความสำคัญ ทำเอาประโยชน์จากระบบโซเชียลถูกต้องนะครับแล้วก็เพิ่มทักษะก่อนที่เขาจะเข้าไปสู่รั้วมหาลัยก็ดีหรือว่าก่อนที่จะเข้าไปสู่รั้วของ อาชีวะ
ครับ
ศึกษาค้นคว้านะครับโดยเฉพาะได้รับแนวทางช่องทางที่ในด้านวิชาการไปแล้วด้วยนี่ก็จะเป็นพื้นฐานที่ดีมาก นะครับพอไปถึงอาชีวะทานได้แจ้งที่ประชุมทราบอาจจะลดน้อยลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับขอบคุณครับ
ก็ ไม่มีปัญหาครับปรับได้ครับถ้ามันสามารถใช้เงินรายการนี้มาเสริมก็ได้ครับ นะครับก็ทำได้ไม่มีปัญหา
ผมก็ถาม เขียนไหมหรือว่าเพียงพอกับเด็กไหม
กว่านะครับ
เชิญครับแล้วรู้ด้วยนะ
ดีครับทั่วถึงทั้ง ในโรงเรียนเลยครับทุกอาคารก็โอเคครับ
มีปัญหาไหมมต้น
อินเทอร์เน็ตมีความทั่วถึงใช้ได้ในทุกอาคารค่ะแต่ว่าอาจจะมีในบางครั้งที่แบบว่าจำนวนนักเรียนมากเกินทำให้มันแย่งอินเทอร์เน็ตกันใช้แล้วก็มันมีความล่าช้าในการใช้งานค่ะ
ครับ ท่านอาจารย์นะฮะบางทีการสอนเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นแล้วนะสื่อ <laughs> เอามาเสียบปุ๊บได้เลยผมดูหลายๆตัวเนี่ยไม่จำเป็นก็คือก็ทำดีกว่าเราทำอีก นะ สมาร์ทบอร์ดที่เราซื้อไว้อะไรต่างๆที่ รุ่นพวกเราทำไว้ตึกนี้ มันใช้ได้เลยใช่ไหมตัวเรากดลิงก์เข้าไปได้เลย ลองสิครับ
ครับผมก็โดยรวมก็ถือว่าดีครับแต่ว่าอย่างที่นักเรียนแจ้งเมื่อกี้ว่ามันจะมีบางช่วง ที่ลูปสัญญาณมันชนกัน <coughs> อาจจะเกิดจากบางครั้งที่นักเรียนก็แชร์เน็ตของตัวเองด้วยแล้วมันก็จะมีสัญญาณ Wi-Fi ที่มัน ลูปมันชนกันนะก็จะมีบางช่วงที่ใช้ไม่ได้แต่โดยรวมก็ 80% ถือว่าใช้ได้ดีครับ
เร็วไหมลูก เน็ตเร็วไหม เร็วไหม เน็ตเร็วอยู่นะ ก็คือเรื่องนี้ตรงนี้ถ้าเกิดยังไงเนี่ยกระบวนการบริการตรงนี้ผมอยากให้มันเร็ว นิดหนึ่งการสืบค้นมันเป็นตัวหนึ่งแหละ บางอันเด็กสงสัยเนี่ยกดปุ๊บรู้เลย นะระเบียบวาระการประชุมมีกี่ระเบียบกดไปกดเน็ตมันก็ออกมาแล้วนะมีอะไรบ้างหัวข้อ1 2 3บางทีไม่มั่นใจนะครับเราไปกดดูก็รู้ แม้แต่เคยไปเป็นประธาน งานเขาเนี่ย เจิมหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเจิมใครก่อน อะไรยังไงเนี่ยเจิมข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างเนี่ยถ้าไม่มั่นใจเนี่ยนะฮะบางทีเราทำไม่ถูกมันเป็นพิธีมงคลเขาอย่างเงี้ยเขาถืออย่างเงี้ย เปิดเน็ตดูก็รู้นะครับรู้นะ บางทีเรารู้อย่างเงี้ยบางทีเราลืมอะไรต่างๆพวกนี้เพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งแหละที่
เชิญเข้ามา
ผมคิดว่า
สักนี้ท่านแจ้งจะได้
เป็นการบริการที่มันได้ประโยชน์ ทางด้านวิชาการอย่างที่ท่าน นายกสิงห์ทองพูดอะไรครับว่าเป็นในเรื่องที่เราเอามาใช้หลายๆอย่างที่เด็กอยากรู้อยากสนใจก็ได้ นะครับโดยเฉพาะมือถือเนี่ยใช้เป็นกันทุกคนแหละตอนนี้ นะครับก็อยากให้บริการตัวนี้ให้ครอบคลุมนะท่านผอ.นะถ้าติดขัดยังไงนี่ นะครับ ท่านธนพัฒน์ก็ยังอยู่ นะขาดเหลือตรงไหนตัวป้อนตัวกำลังอะไรต่างๆพวกนี้เราก็ยินดีนะ คือมันมีแล้วมันใช้ไม่ได้ตะกุกตะกัก <laughs> เข้าใจแหละกำลังดูไปมันหลุดว่าอย่างเงี้ย กำลังสืบค้นข้อมูลต่างๆพวกนี้เดี๋ยวนี้เราอยู่กันด้วยศูนย์ข้อมูลแหละ และตัวนี้เนี่ยก็ทำได้หลายอย่างผมยังคุยกับรองน้อยเลยบอกว่ารองน้อยถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยถ้าผมเกิดติดจริงๆเนี่ยเราประชุมออนไลน์กันก็ได้ นะครับเพราะว่า ท่านนายกสิงห์ทองก็ประหยัดน้ำมันประหยัดเวลาอยู่ตรงนั้นใส่แต่สูทก็ นั่งอยู่กับบ้านอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมฮะแต่เนื้อหาสาระเหมือนเดิมนะฮะและนี่ระเบียบทางด้าน
หน่อย
กฎหมายเนี่ยเขาก็
เป็นแอปใหญ่
ถือเป็น นะท่านนายกนะประชุมสภาอะไรต่างๆพวกนี้ใครออนไลน์ใครมีภารกิจประชุมในรถก็ยังได้เลยเดี๋ยวนี้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องนี้คือเด็กของเรามันจะได้ใช้เป็นด้วยมันจะได้เข้าถึงด้วยนะ
ต้องเปิดเองนะ
ถ้าเกิดยังไงก็ลองดูตรงนี้ นะเงินทองอะไร นะลอง สายันนะถ้ายังไงก็ปรับจูนให้
สายัน สายันตายแล้วครับสายันตายแล้ว
ลองสายัน ไม่ใช่สายัน
ครับ ครับขอ
นะ
ครับขออนุญาตครับ
ครับลองปรับลองดูผมเห็นด้วยเลยกับอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้
ครับตอนนี้ก็จากขออนุญาตท่านประธานคือ
ระบบดิจิตัลเนี่ยอย่างที่ท่านอาจารย์ไปไลฟ์ไปอะไรต่างๆเนี่ยรู้ข้อมูลเยอะ คือมุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกันนะใครมองตรงนี้ติดตาตรงนี้เอ้ยติดตรงนี้อย่างเงี้ย
ครับ นานาสาระครับ
ครับนั่นแหละนานาสาระนั่นแหละครับ
แล้วขออนุญาตเพิ่มตรงนี้ครับ
นะ ครับ
ตรงนี้ที่ได้มาก็คือเป็นการแบ่งสัดส่วนเงินอันนี้พูดถึงตรงประเด็นแบ่งส่วนเงินว่าจะมี4-5รายการที่เราเห็นทีนี้ก็ทาง ทีนี้เงินแจ้งไอ้ทาง ท่านกับการทางท่านเงินที่ ICT ซึ่งตามกำหนดให้40 บาทต่อหัวต่อคนอะไรเงี้ยต่อภาคต่อปีเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เราก็เอามาในการใช้ในการ เพิ่มศักยภาพในการ ค่าใช้จ่ายในการอินเทอร์เน็ตนะครับ มาที่เดินสายที่เป็นวัสดุไม่ใช่ครุภัณฑ์นะครับส่วนเงินที่ใช้จ่าย อบรมเรามีอยู่ ส่วนเงินที่ใช้ในการพัฒนาทั้ง STEM ทั้ง นักเรียนพัฒนาต่างๆเราก็มีอีกก้อนหนึ่งเขาเรียกว่าเงินอุดหนุนส่วนหนึ่งเราแบ่งไว้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งทุกเทอมเราจะเก็บเงินค่าคอมพิวเตอร์นักเรียนประมาณ400 บาทซึ่งเราก็มาพัฒนาก้อนนี้ด้วยพร้อมกับซื้ออื่นๆด้วยเพราะนั้นก็เราจะแบ่งสรรปันส่วนในเงินที่เก็บส่วนเขาเรียกรายส่วนอื่นอุดหนุนแล้วก็เงินก้อนนี้ซึ่งตัวนี้เงินพัฒนาผู้เรียนเราจะใช้อบรมนักเรียนได้เช่นเดียวกันแต่ตอนนี้ที่เราใช้อันนี้ตอบตรงประเด็นนะครับที่เราใช้ที่ผ่านมาเราใช้ในการค่าใช้จ่ายในการเสียค่าอินเทอร์เน็ตค่าไฟห้องต่างๆเพราะว่าเราเอาเงินส่วนอื่นในการซื้อคอมพิวเตอร์แล้วเอาต้องมา support ในการเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็บริการอะไรเช่าเน็ตเช่าอะไรที่เป็นผมก็ไม่เข้าใจทางอินเทอร์เน็ต เครือข่าย 3-4 เครือข่ายของเราประมาณนี้ครับทีนี้ถ้ากรรมการเห็นข้อเสนอแนะเราก็จะไปพูดคุยในส่วนที่มันต้องประชุมรายละเอียดเล็กนะครับเช่นครูน้อยครูอะไรรองน้อยรับผิดชอบตอนนี้โรคอุบัติตอนนี้ขอกันไว้ 30% ช่วงนี้คงไม่มีนะอาจจะมีเฉพาะไข้หวัดใหญ่ก็จะดึงมาสัก10 บาทก็จะเหลืออะไรเมื่อกี้จัดไว้60ก็เหลือ40อย่างนี้ไม่ต้องขอแจ้งทาง ในที่ประชุมว่าจะไปพิจารณาเพิ่มเติมว่าให้เหมาะสมตามที่ท่านผอ.ที่นายก <laughs> ที่พูดถึงครับขอบคุณครับ
เชิญครับเชิญต่อ
ครับเรื่องที่จะเสนอให้ ทางคณะกรรมการภาคีสี่ฝ่ายและก็ คณะกรรมการสถานศึกษาทราบจากเรื่องของภาคีสี่ฝ่ายนะครับ ที่เป็นหลักๆก็จะมีอยู่2เรื่องนะครับ ก็คือเรื่องของ การจัดซื้อหนังสือเรียน แล้วก็เสนอเรื่องของงบประมาณเกี่ยวกับ เงินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่โรงเรียนจัดสรร นะครับ ในถ้าตรงนี้มันปรับได้ นะครับ มันเลื่อนได้มันปรับได้ตามความจำเป็นนะครับ อย่างที่แจ้งไป เพราะมันมีเงินจำกัดเป็นรายหัวอยู่แล้ว แบ่งหัวต้นหัวปลาย เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็พยายามจะจัดให้ดูแบบนี้นะครับ ทีนี้อย่างที่แจ้งไปก็คือโครงการเรื่องอะไรเนี่ย มันจะอยู่ในแผนอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้เอามาให้คุณดูเพราะมันเยอะ นะครับ แต่โรงเรียนมีระบบจัดการอยู่ตามที่คุณครูคงศักดิ์ได้แจ้งไว้นะครับ ตามแผนตามอะไรก็จะมีหลายส่วนที่มาช่วยสนับสนุนกัน อันนี้เป็นแค่เงินอีกก้อนหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับทางคณะกรรมการ ผมก็เลยเรียนนำเรียนให้ทราบนะครับ ในวิธีการจัดการของโรงเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เรื่อง หนังสือเรียนก็อนุมัติ เรียบร้อยนะครับ ในการจัดซื้อหนังสือเรียน เรื่องของ เงินเกี่ยวกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนก็แจ้งให้ทราบลักษณะแบบนี้ ทีนี้ถ้า จะมีวาระอื่นที่จะแจ้งในของภาคีสี่ฝ่ายผมก็คงจะต้องเชิญประชุม ในลำดับอื่นๆต่อไปเพื่อปรึกษาหารือนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ในเรื่องของภาคีสี่ฝ่าย นะครับแต่จะแจ้งอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ นักเรียนม.1 เรารับ630นะครับแจ้งคร่าวๆจำนวนตอนนี้595ก็น่าจะมีเปิดอีกรอบหนึ่ง เผื่อคนที่ไปสอบที่อื่นแล้วสอบไม่ได้ นะครับ หรือว่ามันตกมันหล่นไปนะครับจากที่คณะจากที่เขตได้มาตรวจเยี่ยมก็ฝากเอาไว้ในเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับเรื่องของนักเรียนที่ม.ปลาย ห้องเรียนพิเศษมีอยู่7ห้องนะครับ ห้องเรียนพิเศษมี7ห้องรับได้ห้องละ30ก็เป็น210คน นะครับตอนนี้มีนักเรียนอยู่ ห้องเรียนพิเศษสมัครมาแล้วยืนยันตัวตนมาแล้วมอบตัวมาแล้ว182คน มันจะขาดอยู่28คน ห้องเรียนปกติเต็มทุกห้องยกเว้นแผนศิลป์คำนวณยังขาดอยู่อีก13คน นะครับ ห้องเรียนวิทย์คณิตกับห้องเรียน สังคมคัดออก สอบคัดออก นะครับสอบคัดออก ก็ คนที่คัดออกก็คงจะต้อง ถ้ามันไม่โดนเกณฑ์ห้องเรียนพิเศษ ก็จะเปิดอีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วห้องเรียนศิลป์คำนวณยังขาดอยู่อีก13คน28บวกอีก13นะครับมันก็จะเต็ม นะครับเพราะฉะนั้นจากที่คำนวณให้ดูยอดตอนแรกนักเรียนน่าจะเกิน 3,300 ไปอยู่ประมาณ20คน ประมาณนี้ถ้าเข้ามาเต็มจำนวน นะครับก็แจ้งคร่าวๆไว้นะครับประมาณนี้ผมก็เสนอไว้แล้วก็ในที่ประชุมเรื่องของภาคีสี่ฝ่ายผมก็เสนอไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับท่านคณะกรรมการทุกท่านก็
เรื่องนี้
โดย คณะกรรมการภาคีสี่ฝ่ายก็เห็นชอบนะครับนะ ภาคีสี่ฝ่ายเห็นชอบเลยนะก็ฝาก ดูสภาพหนังสือ แล้วก็ดูหนังสือที่ ไม่พึงประสงค์จะเข้ามาด้วย นะครับก็ฝากไว้ด้วยฝากคณะครูอาจารย์นั่นแหละท่านผอ.บางทีท่านก็หลายงาน นะครับเพราะว่าท่านอาจารย์ที่ดูอยู่กับเด็กคลุกอยู่กับเด็กจะรู้อะไรดีนะครับก็